กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเต้ยยศกรนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเจ้ากันนะครับผม วันนี้ โอ้โห ไม่ทันไร อ้าว จะทำกับข้าวให้กิน จะทำกับข้าวให้กินนะครับผม วันนี้ตามคำขอนะครับผม ใครที่เมนมาใน TikTok นะครับว่าจะให้มันพูดสองพยางค์นะครับผม ให้มันหัดพูดภาษาไทยนะครับผม เออ เออ เป็นคนต่างชาติไปเลยนะมึงอะ <laughs> คำแรกเลย คำเบสิก นี่ เขาให้มึงพูดว่า น่ารัก มึงอ๋อทำไม น่ารัก เอาดังๆ เอาใหม่ เอาใหม่ น่ารัก ไม่เอา ไม่พูด <laughs> เขินครับผม เนี่ยเขาให้มึงพูด น่ารัก น่ารัก ก็ชอบ โอเค ได้ยินกันไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม เออ คำที่สอง เพื่อนรัก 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 โอเค ได้ยินนะ ได้ยินนะ ไอ้ที่สาม เอาที่สาม อันที่สาม ผมจะเรียกแล้วนะ นอนเก๋ง อ้าว พูดดิอ่ะ นอน โอ้โห เสียงดังปงปังปงปังด้วย นอนเก๋ง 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 โอเค ได้ยินแล้ว อุ้ย เกือบยกนิ้วแล้ว อันที่สี่ เอ้ย อันที่สามหรืออันที่สี่ อันที่สามหรืออันที่สี่นี่ไม่รู้แหละ อร่อย โอเค อร่อย พอแค่นี้ก่อน ไปดูมันทำอาหารก่อน มันเขิน มันอายมัน หมอจะทำอะไรเนี่ย ต้มยำ เครื่องต้มยำละหนึ่ง อะไรเนี่ย ปลา ปลากั้ง คนอีสานเรียกปลาก๋ออย่างงี้มั้ง สุดยอดเลย โอ้ ต้ม อ๋อ ต้มใส่ใบนี้ ร้านเนี้ย อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้กินแล้ว เย็นแท้ๆ หอมกลุ่ม ขนาดยังไม่เดือดนะเนี่ย หักหัวปลาแล้ว <laughs> มาดูเจ้ากันทำอาหารกันนะครับผมวันนี้มันจะทำแกงปลา นะครับผม ซื้อไอ้ เรียกว่าอย่างก็ มะเขือเทศนะครับผม ไปล้างน้ำมันบอกไปล้างน้ำนะครับเมื่อกี้ ดุน เดือดพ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 ดแล้ว น่ากินซะเหลือเกินฝีมือเจ้า ใบคนนี้นะครับผม เชฟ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 เอากินให้กินโชว์หน่อยอ่ะมัฟนั่นเนา อร่อย มา รอมันเดือดหึนตักใส่ถ้วยแล้ว
ทำไมดูหนังใต้โต๊ะใต้เตียงมัน
ตักมาให้กินละ ไหนชิมคำดู ว่าไงนะพอดีไหม พอบอมันบอกพอบอ มันจางน้ำปลาไปวะ มันเปรี้ยวพอดีละ สุดยอดนะครับผม น้ำใสๆ <laughs> กับข้าว ในการทำให้กินอันนี้อย่างเดียว อย่าทำให้กินโอ้โหแน่นอนว่ะ ถ้ามันไม่หิวนี่ก็ไม่ทำกินนะมึงอะ
มันทำทุกวัน
เอามันทำทุกวันไง
ทำทุกวันแล้วก็ พอหนูไว้มันสวยมันก็ไม่พอกินมันก็ต้องเก็บผักมาพักกินอีก
<laughs> ดูความทะลึ่งของมัน หึน
เออ
ตำโคกปุ้ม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 ผัดผักบุ้งอีกแล้ว <laughs> แค่นี้ไม่พอกินไงเหรอ <laughs> ขยันทำ ขยันทำมึงกินให้หมดนะ อะไร ผัดกระถั่ว อ๋อผัดใส่ไข่ อ๋อผัดใส่ไข่ นี่ใส่ไข่ใส่ผักบุ้ง เฮ้ยเร็วเฮ้ยกูจะกลับบ้านละ <laughs> กูรอถ่ายอย่างเดียวกูไม่กินกับมึงเอา <laughs> กูชิมขำขำก็พอแล้ว <laughs> ดูใหญ่กิน ใหญ่อิ่มแล้วหวังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย ละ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  หอม รากผักชีว้า ละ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  เข้าท่า เออ หอม เข้าท่า เหมาะดีว่ะ บรรเลงเลยเพื่อน ทำไมไม่เป็นไฟอ่ะ เหมือนในนั้นอะ ดูทำหน้า เออ แต่น้ำมันจะเป็นไฟบุ้ม อ๋อ มึงไม่ใส่อะ ใส่น้ำเลย ดูน้ำเย็นบ้านมัน โบราณที่สุด บ้า น้ำในขัน อย่าให้เขาดูหรอก ชื่นใจ เอา ใส่น้ำ เอา โอ้โห มึงต้มหรือมึงผัด มึงต้มหรือมึงผัดน่ะ ใส่เยอะเกิน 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 ออก ทำหน้าเลย เออ รอไฟมันเดือด โอเค ถึงตาพี่ทันแล้ว เออ แล้วมึงกินเยอะแท้ กินไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเยอะ กินน้อยๆ เออ กินไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย โอ้โห อร่อยนะครับท่านผู้ชม ใหญ่หมดแล้ว
ทำมันเอี่ยมมันสินะ รุนรุน
<laughs>
เลอะเทอะ
ตัดไปคลิป อะไรวะ ตอนกินเลย ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จ เออ กูรู้ รอมันร้อน โอเค ตัดไปตอนจบ เอ้ย ตอนกินเลยนะครับท่านผู้ชม กลายเป็นต้มผักบุ้งไปซะ ไม่กิน โว้ย สกปรก ไม่เอา รอคนเดียวเถอะ กลายเป็นต้มด้วย ยมไปหมดละ บ้านนะครับ บ้านภาคเหนือ ไอ้เต้ยฮ้องยมนะครับ บ้านคนภาคกลางเขาฮ้องอย่างบ่ฮู้นะครับ มันหยวบลงนะครับ คือแบบมันต้มน้ำเมินเกินไป หึ ใส่อีกแล้ว ตกลง ตกลงหมอทำเป็นต้มแล้ว แกงผักบุ้งเลยไง สรุปหมอ เออ รู้แล้วผักชี ไม่กินแล้ว สกปรก สกปรกหมดแหละกูอะ <laughs> กลายเป็นต้มแล้วครับท่านผู้ชม แกงผักบุ้งใส่ไข่ ว้า น่าอร่อยจังเลย <laughs> นั่นเนาะ ตุ๊กแกร้องแล้ว จากจะผัดไอ้น้ำ อะไรนะ ผักบุ้งไฟแดง กลายเป็น <laughs> ผักบุ้งน้ำข้น <laughs> หอมกรุ่มจากเตา โอเคอ่ะ <laughs> มันปิ้วไฟมา เปิดไป สำหรับวันนี้นะครับผมก็มี เอาเป็นแกงผักบุ้งแล้วกัน แค่นั้นแหละ ไม่เป็นละ ผักบุ้งไฟแดงกะแกงปลาของมันนะฮะ นี่ เรามาต่อไอ้ฮัทมันพูดสามคำอะ สามคำอะใช่ไหม เอ้ย พูดได้สี่คำแล้ว คำที่ห้า อ่ะ สองอันแล้ว หมดละ คำที่ห้า ปลาร้า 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 โอเค ได้ยินกันหรือยัง ทุกคนได้ยินกันหรือยัง พูดได้นะ ปลาร้า คือแซ่บบ่ พูดคำว่ารักน้อง โอเคนะ รักน้อง คำที่หก หกละ รักน้อง รักน้อง โอเค ได้ยินไหม ได้ยินชัดกันไหมฮะ คำที่เจ็ดนะครับผม เจ็ดหรือหกอะ จำไม่ได้แล้ว อ่ะ คำที่เจ็ดนะครับผม ก็เป็นภาษาเหนือนะครับผม กึ๊ดตึง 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 มันได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเค โอเค ถือว่าผ่านนะครับผม คำที่แปดหรือคำที่เก้านี่แหละ คำที่ไหนไม่รู้ ท่านผู้ชมนับเองนะครับผม เธอสวย เธอสวย โอเค เอ้ย คำนี้พูดชัดนะ คำนี้พูดชัดนะเว้ย เพื่อนๆถามว่าลิ้นไก่มันสั้นหรือเปล่าครับ ไม่ได้สั้นนะครับผม คือหูมันตึง <laughs> หูมันหนวก หูมันดับไปแล้ว คืออะไรวะ เขาเรียกว่ามันอ่านปากออกของเราอย่างเดียวนะครับผม คอยดูสังเกตดูเวลาผมจะพูดนะครับ มันจะดูที่ปากนะครับ มันไม่ได้ฟังที่เสียงนะครับ คอยดูนะ คำต่อไป คำต่อไปนะครับผม แซ่บหลาย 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 โอเค โอเค เห็นไหม มันจะสังเกตปากผมนะ แต่ว่ามันจะทำท่าแบบ เอ้ย เหมือนฟัง แต่ว่ามันจะสังเกตปากผม ถ้าป่านนี้มันได้ยินที่ผมพูด มันตบหัวผมทิ่มแล้ว ผมเล่าขวัญมันอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหม เออ แม่ ทำอะไรก็อร่อยไปหมดเลยว่ะ ไอ้พ่อณเดชน์คนนี้เนี่ย เปิดร้านได้เลยมั้ง ขอให้กูกินขา มันให้ผมกินขาด้วยท่านผู้ชม เออ อันนี้ FC ขอมาใน TikTok นะครับผม พูดคำนี้ให้หน่อย นี่ ตามคำพูด รักพี่เต้ย รักพี่เต้ย <laughs> คุย โอ้โห ตบหัว ตบหัวกระจุยเลย ตบหัวทีกระจุยเลยอะ สำหรับวันนี้นะครับผม แบตผมก็จะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่มีอันนี้ แบตผมจะหมดแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับผมท่านผู้ชม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ EP นี้ ก็จะทิ้งท้ายด้วยการจวดนะครับผม คำสุดท้ายละ กูจะให้มึงพูด สวัสดี สวัสดี พูดไป ไม่พูด พูดไปเร็ว สวัสดี เห็นไหม มันดูปากผม ยังจะกินอีก สวัสดี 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 ก็พูดมา มึงพูดได้ เอา พูดมาเลย สวัสดี เออ เอาใหม่ เอาใหม่ พูดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ย มันพูดสวัสดีครับ มันพูดสวัสดีครับนะครับผม เมื่อกี้มันพูดสวัสดีครับนะครับ แต่มันพูดสวัสดีไม่ได้ ที่มันพูดไม่ได้มันเป็นสามพยางค์นะครับผม <laughs> ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามีความสนุกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม ที่ทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกผ่อนคลาย หรือว่าดูแล้วรู้สึกนึกถึงบ้านอะไรอย่างนี้ หรือว่าดูแล้วมีความสุขนะครับ ก็ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เป็นกำลังแรงกำลังใจให้ไอ้หนุ่มหน้าหล่อสองคนเด็กสุโขทัยนี่หน่อยเนอะ ก็บ้านก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรมาก ก็อยากเป็นยูทูบเบอร์แบบ แอ๊กๆ อย่างกับเขาบ้าง อยากมีคนรู้จักเยอะๆ อย่างนี้ ตบไปอีกหนึ่งที ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน อุ๊ย ไม่รู้ว่าจะตบกูอีก พอปิดคลิป